ก็ เมื่อคืนที่เราได้ฟังไปเราก็เข้าใจภาพรวมของมันเนาะ ภาพรวมของชีวิต ว่าชีวิตมันมี ชีวิตที่กำลังเป็นอยู่ กับชีวิตที่ตายแล้วหลังตายแล้ว แล้วก็วิธีออกจากวงจรของชีวิตนี้ นะมีภาพรวมหลักๆใหญ่ๆ เพราะเราก็คือผลพวงจากการ วนเวียนมาเป็นวัฏจักรอันนี้อีกทีหนึ่ง โดยบางครั้งเราก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม เราจะต้อง ทุกคนอยากเกิดไปในตระกูลที่ร่ำรวยใช่ไหม สู่สุขสบายทำไมเราต้องมาอยู่กับ ตระกูลนี้พ่อแม่แบบนี้ รับวิบากอย่างนี้ อันนี้คือผลพวงก็ที่เราเกิดมาเนี่ยเป็นผลของการ รับวิบากแห่งการเวียนว่ายตายเกิดแล้วแต่ละคนเนี่ย ก็จะ เขาบอกว่าบางคนสุขภาพ เกิดมาแล้วก็ป่วยเลย บางคนว่าอายุสั้นบางคนอายุยาว อันนี้คือบอกผลพวงมาจากการฆ่าสัตว์ นะเท่าคนไหนที่ชอบทำร้ายชีวิตให้ดับไป ทำสัตว์ให้ตายไปเนี่ยผลพวงอันนั้นจะเกิดมาเมื่อเราเกิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยชีวิตจะสั้น เราย้อนหลังไปเนี่ยอย่าอาตมาย้อนหลังไปเนี่ยเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันนี่นะ <laughs> ตายไปหลายคนแล้ว นั่นก็เป็นอันหนึ่ง และผลพวงที่เกิดขึ้นมาเอาทำไมเราเกิดมาปั๊บไม่ได้อยู่ในตระกูลที่ต้องคาบช้อนเงินช้อนทองไปเลย มาแล้วทำไมต้องมาสร้างฐานะเอาเองนี่ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง คือต้องเข้าใจว่าช่วงเกิดมาแล้วเนี่ยรับกรรมว่าเราทำไมเราต้องมาอยู่ในครอบครัวนี้ตระกูลนี้สถานะแบบนี้ต้องมีพยายามแบบนี้ หลายหลายคนสังเกตดิบางคนตกไปอยู่ที่อัตคัดขัดสนมากๆเลย บางครั้งก็ไปเกิดในประเทศที่มีสงครามมีความเดือดร้อนอันนี้มันมีเบื้องหลังหมดเลยนะ เบื้องหลังหมดเลย ในระบบของกรรมนี้พระเจ้าท่านบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าปัญญาไม่พอเนี่ยยิ่งคิดยิ่งจะเป็นบ้า เพราะมันมีความเยื่องมีความเชื่อมโยงและโยงใหญ่แบบ มิติที่เราไม่รู้จักอีกอันหนึ่ง ที่ว่าไม่ใช่แค่นอกเหนือจาก ตาหูจมูกลิ้นกาย มันเป็นมิติภายใน เราจะสังเกตอย่างหนึ่งทำไมเราชอบคนทำไมชอบคิดอย่างเนี้ย ชอบคิดแบบเนี้ย นี่คือเรื่องระบบของกรรมที่ แล้วที่ก็ไปแก้กรรมแก้กรรมกันน่ะ มันถูกไหม แก้กรรมแก้กรรมจริงๆคือแก้ที่ไหนรู้ไหมแก้พฤติกรรม แก้พฤติกรรม ไม่ใช่ไปแก้กรรมนะไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเป็นนอน โอ้นะมันเป็นการให้กำลังใจมากกว่า ว่าฉันได้ทำเรื่องนี้แล้ว นะบางคนนะก่อนจะสอบก็บนว่าสารพัดบน เด็กอะไรบนสารพัดบนเราผ่านกระบวนการบนมาไหมเนี่ยพวกเราเนี่ย สอบนะ แต่ละครั้งแต่ละครั้ง วันก่อนก็เจอกัน บนนะมันบนมันจะสอบไม่ผ่านวิชาใดวิชาหนึ่งเดี๋ยวบนนะ ว่าจะต้องไปทำอะไรทำประโยชน์ให้กับอันนี้สมมติว่าคนหนึ่งเขา สอบ หมอเนี่ยนะ แล้วก็ไปสอบหมอแล้วไปบนเนี่ยพอไปบนปั๊บเนี่ย พอก็ได้มาปุ๊บก็ไปแก้บนอันนั้นมันอยู่ในช่วงชีวิตช่วงไหน ช่วงบอไม่ใช่ช่วงกลาง ช่วงต้นเนี่ย เพื่อประสบผลสำเร็จกับการมีชีวิตอยู่เฉยๆเพื่อแต่ว่าเขาแก้บนปุ๊บเลยแม้แต่ไปบนเพื่อทำคุณงามความดีก็ตามนะแต่ว่าเพื่อประโยชน์ ช่วงต้น เท่านั้นเองแต่ถ้าคนนั้นมาเนี่ยเห็นไหมการทำเนี่ยถ้าคนนั้นบนเรื่องเนี้ยโอ้ฉันจะสอบหมอสอบผ่านแล้วนั้นไปแก้บนแก้บนด้วยการปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมปุ๊บไปเข้าใจเป็นเกิดปีติเกิดปราโมทย์อ่ะนี่อยู่ช่วงกลางแล้ว กลับไปอยู่ช่วงกลางทำเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเกิดความลึกซึ้งต่างกันไง มันไม่ได้หวังผลทางโลก มันหวังผลทางภายใน อย่างเงี้ย แต่คนส่วนใหญ่ได้แก้บนหวังผลทางไหน ทางโลกหมดเลยแล้วก็เห็นนะโอ้ไปแก้บนจนกระทั่งอะไรหลวงพ่อโสธรเนี่ยไข่เต็มหมด บางทีนะ หลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อบางองค์ชอบกินปลาร้ากับปลาร้าเต็มหมด ไอ้เจ้าไข่นี่มันชอบประทัดกับประทัดเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยมัน มนุษย์เนี่ยมันเข้าใจแค่ช่วงชีวิตเท่านั้นเองว่าทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จในแค่ชีวิตไม่หวังข้างหน้าเขาต้องการมีความสุขเฉพาะชีวิตที่มีอยู่นั่นเอง แต่ว่าพุทธศาสนาจะมองลึกกว่านั้น ทำยังไงเราจะออกจากวงจรอันนี้ได้ นี่คือเรื่องของพุทธศาสนาว่าเขาจะไปแฮกระบบเข้าไป ศึกษาว่าจะทำความเข้าใจมัน จนว่าเข้าใจว่าอ๋อนี่คือระบบของมัน ระบบโดยธรรมชาติมันทำอย่างนี้แหละ จึงก็ถอนตัวเองออกมาดูระบบการทำงานของมันอ๋อมันเกิดกระบวนการเช่น ฟังเสียงครั้งหนึ่งสังเกตไหมองค์ประกอบเยอะ พวกนี้มันจะ มีตัวองค์ประกอบเหมือนตัวโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะมีภาพให้เราเห็นสังเกตไหมว่ามันจะต้องผ่าน อะไรผ่านกระแสไฟผ่านการแปลงสัญญาณการผ่านการอะไรมากมายจนกว่าจะมีภาพและเสียงให้เราได้รู้ได้ นี่เหมือนกันพอเราจะคิดได้เรื่องหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีผ่านระบบมันเยอะเลยกระทบก่อนจำก่อนนึกก่อนคิดก่อนโอ้โหมันเยอะแยะ เช่นตาฟังเนี่ยถ้าเราฟังภาษาที่เราฟังกันเนี่ยเราเข้าใจนะ ถ้าเป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจเช่นภาษาพม่าเนี่ย มันฟังได้แต่ว่ามันไม่มีระบบ ความหมายอะระบบความหมายในสมองเราไม่มีไงเพราะเราไม่เคยสื่อสารด้วยภาษาใดภาษาหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น ภาษานกเงี้ย เราไม่มีระบบเขาแต่เขามีระบบเขานะเขามีความหมายในตัวเองเขาเสร็จพอเขาร้องปั๊บเนี่ยก็จะรู้จักเลย ว่ามันสัญญาณอะไร แต่มนุษย์เนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง เพราะทุกอย่าง ภาษาคือการสื่อสารทั้งตลอดเวลาเลย นี่เราต้องเข้าใจดีๆวันนี้ที่เราฝึกตัวเนี้ยเราฝึกเข้าไปจะเข้าไปแฮก เป็นแฮกเกอร์ เข้าไปเจาะระบบมัน แต่ก่อนจะไปเจาะระบบมันน่ะต้องรู้ก่อนว่าเอาอะไรไปเจาะ ไม่ใช่เข้าไปซื่อๆซื่อๆนะยิ่งเอาความคิดไปเจาะได้ไหม ก็ตัวความคิดเนี่ยตัวสร้างระบบ เนี่ยตัวความคิดเนี่ยเป็นตัวสร้างกลไกสร้างอารมณ์สร้าง ความวนของมันอยู่ งั้นเราต้องเข้าใจดีๆนะ เป็นการฝึกตรงช่วงเนี้ย มันเป็นฝึกช่วง เป็นฝึกช่วงที่ว่าเราต้องการเข้าไปแก้ปม ของชีวิตเราเอง นะปมที่เราเคยไม่เห็นมันไม่เคยรู้จักมันเนี่ยค่อยๆแต่ปมเหล่านี้มันเป็นปมที่ ต้องทำด้วยตัวเอง มันแย่ตรงนี้แหละ คนอื่นทำให้ไม่ได้ มันแย่ตรงนี้ ต้องตนเป็นที่พึ่งของตนจริงๆ ต้องตนต้องทุ่มเท ต้องตั้งใจจริงๆจะไปให้คนอื่นทำให้แล้วเราดีขึ้นเนี่ยไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่อ้อนวอนเนี่ยขอร้องเนี่ยบนบานศาลกล่าวเนี่ยเหมือนมีคนอื่นบนโดนบันดาลให้เนี่ยที่จริงตัวเองทำเนี่ย นี่คือระบบของชีวิตที่มันจะต้องเข้าใจมันนะ อันเช้านี้เราได้เรียนต่อช่วงนี้เราทำวัดก่อนเนาะทำวัด